อ่าไหนๆก็มาทางนี้ละขอลิงอีกสักข่าวหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไอ้แหว่งครับคุณผู้ชมจับได้แล้วนะครับไอ้แหว่งคือใครหัวโจกของลิงลพบุรีครับโอ้โหตอนนี้จับได้แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าก็พอจับหัวโจกได้ปุ๊บขอปิดปฏิบัติการเลยแล้วกันเพราะว่าสามารถจับได้แล้วรวมทั้งหมดกว่าสองร้อยห้าสิบตัวแล้วนะครับ นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาระดมกำลังกว่า ยี่สิบ นายพร้อมกับอุปกรณ์กรงดักแล้วก็ปืนอัดลมกระสุนยาสลบ ออกติดตามลิงที่หลบหนีออกมาจากกรงของสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี
ยังไม่ได้จบแค่ลูกนี้
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปไหนไกลอ่ะคุณผู้ชมวนเวียนอยู่ในพื้นที่นี่แหละนะครับ
ครับ
แม้ส่วนใหญ่จะถูกจับโดยง่ายด้วยการใช้อาหารล่อเข้ากรง เยลลี่ชื่อดังยี่ห้อดังเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยเข้ากรงทุกตัว
ค่ะ
ผลไม้แบบนี้แต่ปรากฏว่าตัวที่เป็นหัวโจกเช่นตัวนี้ <laughs> ไม่ยอมฉันฉลาด
เนี่ย
ฉลาดไม่เชื่อเจ้าหน้าที่
นั่งอยู่แบบโดดเดี่ยว ฉันไม่สนใจ
อ่า
ฉันไม่ยอมลง <chuckles>
อืมเอาผลไม้มาลอกก็ไม่ติดกับครับคุณผู้ชมฉลาดมาก ชื่อว่าไอ้แหว่ง ไอ้แหว่งเนี่ยมีความว่องไวเฉลียวฉลาดกว่าลิงตัวอื่นๆหลบหนีออกจากกรงมาแล้วสองครั้ง
อ๋อ
อืม
สองครั้งที่กรงนี้
มีประสบการณ์
มีประสบการณ์สุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้ต้องใช้วิธีสะกดรอยตามแล้วก็เนี่ยฮะเตรียมปืนยาสลบไปเลยนะครับใช้ปืนยิงยาสลบแล้วช่วงที่สลบอ่ะปรากฏว่ามีพวกมาช่วย
อ้าว
ค่ะโอ้โฮ
มีพวกมาช่วยอีกพยายามจะดึงแต่เจ้าหน้าที่ก็ยื้อไว้สุดท้ายคือไอ้แหว่งมันก็สลบไปเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำตัวลงมาจากหลังคาทุลักทุเลมากไปดูคลิปช่วงนี้กันหน่อยครับ
โอ้ สุดยอดเลย <laughs>
เรียบร้อย
คุณผู้ชมเห็นมุมสูงเมื่อสักครู่ไหมคะเจ้าหน้าที่สาม
ครับ เออ
ลิงหนึ่ง
ลิงหนึ่ง <chuckles>
<chuckles> ยังสู้ไม่ได้เลย
ต้องช่วยกันอ่ะ อ่า
เออ
ค่ะ
เรียบร้อยนี่โอ้ต้องเอาลงมาจากหลังคาแบบนี้นะครับสำหรับปฏิบัติการจับลิงวันที่สี่ครับสามารถจับลิงได้เพิ่มอีกกว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ตัวรวมจับลิงที่หนีออกจากกรงได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ ตัวแต่ยังไม่หมดนะยังเหลืออีกประมาณไม่ถึงสิบตัวนะครับที่
อืม ค่ะ
ยังไม่ยอมเข้ากรงแล้วก็ยังคงเดินป้วนเปี้ยนอยู่คือไม่ได้ไปไหนไกลละอ่า
อืม อืม
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ก็ต้องปิดปฏิบัติการสำหรับเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจจับลิงจากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโพธิเขาปิดปฏิบัติการของเขานะครับอ้าวแล้วอีกเกือบสิบตัวที่เหลือจะทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับส่งมอบหน้าที่ต่อครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีจะเป็นคนเข้ามาจัดการต่อไปก็ยังไม่หมดยังเหลืออีกนิดหน่อย
ค่ะ ก็จะทยอยจับนะคะ
ครับ
แต่ว่าเจ้าแหว่งแล้วก็พวกพวกเนี่ยอย่าเพิ่งไปไหน เพราะว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ยจะมีการเลี้ยงโต๊ะจีนลิง
อ่
อ
ซึ่งไม่
า
า
ได้เลี้ยงเพียงแค่ในพื้นที่กลางเมืองลพบุรีเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเขาจะมาเลี้ยงที่กรงด้วยที่
ครับ
ครับ
โพเก้าต้น เพราะว่าถ้าหนีออกไปเนี่ยไม่ได้กินโต๊ะจีนเลยนะ
อดเลยนะบอก
เออ
เออ
ไว้ก่อน
ค่ะ
ครับ
<chuckles>
คุณผู้ชมไม่ได้จบเพียงแค่ลิงนะ